โครงการการบินและอวกาศอีสาน อี ที มาอีสานประเทศไทย Space Project โดยโบเกียรติศักดิ์มาวันนุ้ยทอทาพรพิมพ์สอนนิโคลาเทสลา อี ที มาชาวดาวอังคารเรามาทำความรู้จักโครงการในอนาคตกับโครงการการบินและอวกาศอีสาน อี ที มาในอนาคตคาดว่าน่าจะเป็นปี สองพันสามสิบ การกลับมาของบริษัททั้งหมดทั่วโลกบริษัททั้งหมดเป็นของนิโคลาเทสลา นิโคลาเทสลาเป็นคนอีสาน อี ที มาชาวดาวอังคารบริษัททั้งหมด อี ที ชาวดาวอังคารคอยดูแลอยู่บริษัททั้งหมดทั่วโลกยกตัวอย่างองค์การนาซาบริษัทโบอิ้งบริษัท Google และอื่นๆเป็นบริษัทของชาวดาวอังคารในอนาคตจะมีการปล่อยจรวดอีสานไปดาวอังคารและดวงจันทร์จะมีฐานปล่อยจรวดคาดว่าน่าจะปล่อยจรวดที่พัทยาในวันปล่อยจรวดคาดว่าน่าจะเป็นวันที่ดีอนาคตอันใกล้การกลับมาของบริษัททั้งหมดเป็นการย้ายฐานการผลิตมีเครื่องบินโบอิ้งรถยนต์เทสลาบริษัท Google และอื่นๆมาพูดถึงโครงการอวกาศอีสานประเทศไทยกันต่อว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้แน่นอนมีบริษัทผลิตจรวดขององค์การนาซาองค์การนาซาจริงๆแล้วเป็นองค์การการบินและอวกาศอีสานอวกาศอีสานประเทศไทยเป็นไปได้แน่นอนในอนาคตกับโครงการการบินและอวกาศอีสาน อี ที มาคาดว่าน่าจะเป็นปี สองพันสามสิบ กับโครงการอวกาศอีสาน อี ที มาชาวดาวอังคารอีสานประเทศไทย Space Project